ค่ะพบกับ T and O Family นะคะวันแล้วก็นี่น้องวัตโต้แล้วก็ยายจ๋านะคะ วันนี้เราจะพาไปเดินตลาดกิมหยงกันนะคะเราจะไปดูของฝากผลไม้แห้งขนมนำเข้าแล้วก็เยอะแยะอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเราไป ชมกันเลยค่ะ เรามาถึงตรงนี้ที่กิมหยงแล้วเราก็เวียนหาที่จอดรถกันพักหนึ่งนะคะสำหรับคนที่พารถมาเองก็จะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่จอดรถหายากมาก ระยะทางจากที่จอดรถกับ มาตลาดกิมหยงก็ไม่ไกลนะคะ เราจอด ที่จอดรถเขาคิดค่าที่จอดสิบบาท ที่จอดรถจะหายากนิดนึงนะคะ เราคิดค่าหิ้วห้าสิบบาท แล้วเราก็จะมาเสียค่าที่จอดรถอีกสิบบาท แล้วก็เดินไปซื้อของให้เห็นไหมคะ ตลาดนิวกิมหยง แล้วนะคะ กิมหยง
ไม่เคยตัวไปอ่ะ โควิดลาวแต่เดียว
แล้วไอ้ล็อกมาเสียเสียกินมาตายยินมาปลาปลาหมุน มาบอกมันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมา
ดีครับ ทั้งหมดแล้วเหรอ
อันนี้กิโลเท่าไหร่นี่ ลูกหยี เอาไม่มะม่วงให้เขาทำถุงละร้อยก็ได้เราไม่ได้
กี่ถุงอะคะ
ไอ้ลูกหยีที่ก็ทำไว้ถุงเล็กๆมีป่ะ
นี่ลูกหยี
ที่ว่าก็ทำถุงไว้เป็นถุงเล็กๆอ่ะ
ได้เราสั่งให้เขาทำได้
ไม่เราไม่ได้เอาเยอะเอาถุงมาใส่
มีขนมปัง ก็ขนมปัง นี่จะเป็นปลาหมึก ม้วนค่ะ ปลาหมึกแผ่น ยายจะมาซื้อลูกหยีนะคะ ที่ลูกค้าถามว่าทำไมเวลามาซื้อของไม่ถ่ายลงบ้าง เพราะว่าคนเยอะมากค่ะ นี่เราก็ ถ่ายถ่ายเป็นท่อนๆไว้ <laughs> อันนี้สำหรับลูกค้าที่ นี่ สั่งมาค่ะ เพราะปกติอะติ๊กจะเป็นคนรับออเดอร์ให้ ส่วนป๊าป๊าจะเป็นคนที่มาซื้อให้ ก็คือถ้าป๊ามาซื้อก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าผู้ชายนะเขาก็จะรีบมาซื้อแล้วก็รีบกลับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเพจรับหิ้วหาดใหญ่นะคะค่ะ ลูกค้าคนไหนที่อยากจะซื้อของฝากผลไม้แห้งหรือขนมนำเข้านะคะ ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านของเรานะคะ ส่งจริงนะคะ บอกเลยนะคะ ไม่โกงแน่นอนนะคะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ